เกิดอะไรขึ้นกับดราม่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านปอนด์ของเลสเตอร์ซิตี้ เดี๋ยววันนี้บาร์ Foxie จะมาเล่าให้ฟังครับ จุดเริ่มต้นของดราม่าในครั้งนี้เกิดจากคนที่ชื่อคีแรนแม็กควายที่ได้ออกมาทำโพสต์ใน Twitter ว่าจากเอกสารของเว็บไซต์ของ Company House ของรัฐบาลอังกฤษได้เปิดเผยว่าเลสเตอร์ซิตี้มีการปล่อยหุ้นสโมสรมูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านปอนด์ซึ่งจำนวนเงินตรงกับเงินกู้ที่ทางสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ที่กู้กับธนาคารแมคควารีครั้งล่าสุดเลยด้วยซ้ำไปทำให้ทางคีแรนแม็กควายตั้งข้อสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ต่อมาในวันเดียวกันทางเว็บไซต์ของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ได้ออกมาแสดงความชัดเจนเลยว่าหุ้นที่ถูกปล่อยมูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านปอนด์ที่ถูกซื้อโดยบริษัทแม่อย่าง King Power International โดยมีจุดประสงค์เพื่อสร้างเสถียรภาพและการเติบโตของสโมสรต่อไปในอนาคต ซึ่งทำให้สามารถปลดหนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านปอนด์ของสโมสรได้อย่างสวยงาม ด้วยวิธีการทางบัญชีที่ชื่อว่า Debt to Equity Conversion หรือเรียกแบบง่ายก็คือการเปลี่ยนหนี้เป็นทุนนั่นเอง สมการทางบัญชีอย่างง่ายที่หลายคนน่าจะทราบกันดีคือสินทรัพย์เท่ากับทุนบวกหนี้สิน โดยการเปลี่ยนหนี้ให้เป็นทุนจะทำให้งบฝั่งของทุนเพิ่มมากขึ้น และทำให้หนี้สินของสโมสรลดลงไป จึงทำให้การเงินของสโมสรดูดีขึ้น และผลที่ได้จากการเปลี่ยนหนี้ให้เป็นทุนในครั้งนี้ คือทำให้เลสเตอร์ซิตี้ยังสามารถกู้เงินในครั้งต่อไปได้ทำให้สปอนเซอร์เข้ามาหามากขึ้น แต่ถึงอย่างไรก็ตามหนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านปอนด์ที่ทางสโมสรมีอยู่ก่อนหน้านี้ จะย้ายไปอยู่ในความรับผิดชอบของทาง King Power International โดยมีเจ้าของคือตระกูลศรีวัฒนประภานั่นเอง